ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นบางสิ่งพังทลายลงมา ฝันเห็นบางสิ่งพังทลายลงมา แปลว่าอะไร ฝันเห็นบางสิ่งพังลงมา เช่น ตึกถล่ม บ้านถล่ม ศาลเจ้าถล่ม ฝันเห็นบางสิ่งพังทลายลงมา แปลว่าอะไร ฝันเห็นบางสิ่งพังทลายลงมาเนี่ย ญาติผู้ใหญ่ที่บ้านจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะ คุณยาย คุณย่า คุณป้า คุณแม่ จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย มีใครบางคนน่ะ ที่คุณเลิกคบไปแล้วอ่ะ เขาอยากจะโทรหาคุณ สุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณเนี่ย เขาจะไม่สบาย แต่การเงินคุณน่ะจะดี คุณจะหาเงินได้เยอะ มีทรัพย์สมบัติ มีเงินเก็บ ช่วงนี้คุณจะเริ่มสนใจศาสนา สนใจธรรมะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ มีดวงเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ มีใครบางคนน่ะที่กำลังเดือดร้อนน่ะ มีใครบางคนน่ะ เขากำลังเดือดร้อนมากเลย แล้วเขาก็นึกถึงคุณด้วย มีคน มีใครบางคนน่ะ ที่ตอนเนี้ยเขากำลังเดือดร้อนหนักมาก แล้วเขาก็นึกถึงคุณอยู่ มีคนที่กำลังเดือดร้อนที่ว่าเขากำลังนึกถึงคุณอยู่ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ว่าคุณน่ะ เคยทะเลาะเบาะแว้งกับเขาก็ได้ เลขนำโชค สามแปดสามแปดค่ะ